ข้อความจาก Mira สวัสดี ฉันชื่อ Mira จากสภาสูงแห่งดาวลูกไก่ และฉันกำลังพูดคุยกับพี่น้องของฉันบนโลกใบนี้ทุกข้อความจะนำความจริงใหม่ๆเกี่ยวกับความเป็นจริงของคุณมาสู่ทุกคน เพื่อสำรวจและทำความเข้าใจว่าทำไมชีวิตจึงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ลบบนโลกต้องใช้เวลาหลายพันล้านปีจึงจะเกิดขึ้นมนุษยชาติเคยอยู่ในเส้นทางเดียวกันหลายครั้งโดยกลับชาติมาเกิดใหม่แล้วกลับชาติมาเกิดใหม่บนโลกใบนี้เหตุผลที่แท้จริงเบื้องหลังคืออะไรเหตุการณ์หลายอย่างมีส่วนทำให้เป็นเช่นนี้ เช่นการไว้วางใจมนุษย์ต่างดาวที่คิดลบจากจักรวาลสงครามกาแล็กซี่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเป็นต้นเหตุผลหลักคือมนุษย์ติดอยู่ในที่นี้โดยถูกบังคับให้เกิดใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าและไม่ได้วิวัฒนาการมากนัก วิญญาณที่กำลังออกจากร่างกายทางกายภาพของพวกเขาตอนนี้จะไม่กลับมาที่นี่อีกต่อไปแล้ว เนื่องจากเครื่องจักรการกลับชาติมาเกิดใหม่ที่สร้างขึ้นโดยผู้ควบคุมฝ่ายมืดได้ถูกทำลายไปเมื่อไม่นานนี้โดยกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่ มนุษย์เหล่านี้จากไปเร็วเกินไปและไม่ทำภารกิจให้เสร็จสิ้นดังนั้น พวกเขาจะต้องเกิดใหม่บนดาวเคราะห์มิติต่ำอีกดวงหนึ่ง ในอนาคตอันใกล้นี้มนุษยชาติจะต้องเผชิญกับความท้าทายที่คาดไม่ถึงมากมายและได้เห็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งหมดนี้จะกลายมาเป็นการทดสอบให้ทุกคนได้เห็นว่าพวกเขาพร้อมที่จะก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไปของการก้าวหน้าสู่โลก5มิติใหม่หรือไม่ แผนศักดิ์สิทธิ์กำลังจะเกิดผลเฉพาะผู้ที่ทำงานทางจิตวิญญาณและพร้อมเท่านั้นที่จะได้รับรางวัลเป็นการยกระดับขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้นกระบวนการนี้ซับซ้อนกว่า ที่มนุษย์คิดมากการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างภายในร่างกายของคุณต้องเกิดขึ้นก่อนจึงจะสามารถก้าวไปสู่การดำรงอยู่ใหม่ได้ การแปลงร่างจากร่างกายกายภาพ3มิติเป็นร่างกายแสง5มิตินอกจากนี้ทุกคนต้องดำเนินการตามกระบวนการอย่างจริงจังหากคุณไม่สามารถรักษาระดับการสั่นสะเทือนของคุณให้อยู่ในมิติที่5ได้ คุณอาจต้องลงเอยที่โลกมิติต่ำเนื่องจากคุณต้องรักษาระดับความถี่ของคุณเพื่อคงอยู่ในมิติที่5เนื่องจากงานจะไม่หยุดเมื่อคุณไปถึงอาณาจักรที่สูงขึ้นโดยปกติแล้วยิ่งคุณอยู่ในมิติที่สูงขึ้นเท่าไร คุณก็จะยิ่งมีความรับผิดชอบมากขึ้นเท่านั้นประชากรมนุษย์ส่วนใหญ่คิดว่าชีวิตของพวกเขาในมาตุภูมิไกอาเป็นส่วนใหญ่ในแง่ลบ ไม่ว่าประสบการณ์ของพวกเขาจะน่าพอใจเพียงใดเมื่อเป็นเรื่องของภาระหน้าที่และภารกิจที่พวกเขาต้องทำให้สำเร็จเมื่อเทียบกับกาแล็กซี่ คุณก็คงกำลังอยู่ในช่วงวันหยุดเป้าหมายของเราคือการพูดความจริงเสมอซึ่งสามารถช่วยให้คุณพัฒนาและก้าวไปข้างหน้าไม่ใช่ถอยหลัง ในขณะเดียวกันฉันยังคงสำรวจจักรวาลต่อไปผ่านงานเผยแผ่ศาสนาของฉัน โปรดจำไว้ว่าการตัดสินสามารถชะลอความก้าวหน้าของเผ่าพันธุ์ใดๆได้เท่านั้นในขณะที่ความจริงสามารถก้าวหน้าได้เท่านั้นในการวิวัฒนาการของคุณ เราสิ่งมีชีวิตแห่งแสงมุ่งมั่นที่จะอยู่ร่วมกับอารยธรรมทุกแห่งในจักรวาลอันยิ่งใหญ่แห่งนี้อย่างสันติ ความคิดเชิงลบทั้งหมดสามารถเปลี่ยนเป็นความคิดเชิงบวกได้ ในความเป็นจริงสามมิติของคุณ ข้อมูลส่วนใหญ่ที่คุณได้ยินนั้นไม่สำคัญจริงๆ เพราะเป็นเรื่องโกหกที่มาจากสิ่งมีชีวิตเชิงลบ ยิ่งมนุษย์ตัดขาดตัวเองจากข้อมูลเท็จโกหกเชิงลบมากเท่าไร การเปลี่ยนแปลงของพวกเขาก็จะง่ายขึ้นสำหรับพวกเขาเท่านั้น เมื่อไม่นานมานี้มีเกลียวเรืองแสงปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าในหลายประเทศ เช่นสหราชอาณาจักรอิตาลี ฮังการี โครเอเชีย โปแลนด์ ยูเครน รัสเซีย ตุรกี และอื่นๆ มนุษย์คิดว่าเป็นจากการปล่อยจรวดสเปซเอ็กซ์หรือเป็น portal ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ไม่เป็นความจริงเมื่อพูดถึง portal เราได้กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วว่า portal ทั้งหมดรอบโลกและในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกใกล้กับดาวเคราะห์ของคุณถูกปิดด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยพวกเราชาวกาแล็กติกจะไม่ยอมให้มีการโจมตีใดๆจากกองกำลังฝ่ายมืดหรืออาวุธที่ยิงออกมาจาก portal มายังมนุษยชาติ portal จะไม่ปล่อยพลังงานหรือแสงใดๆจาก portal ออกมาเมื่อมีการประกาศ portal ในโลกของคุณเช่น portal 12 12 11 11 10 10 และอื่นๆ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ ข้อมูลพวกนี้ถูกแต่งขึ้นโดยมนุษย์ portal ใช้สำหรับยานอวกาศของกาแล็กติกเท่านั้นเพื่อใช้เป็นทางลัดในการเดินทางไกลในจักรวาล เกลียวเรืองแสงซึ่งมองเห็นได้ในตอนกลางคืนบนท้องฟ้านั้นเป็นผลมาจากอาวุธที่ยิงโดยกองเรือบัญชาการอัฏฐากองเรือขนาดเล็กของอารยธรรมหุ่นยนต์ขั้นสูงกำลังเดินทางไกลเนื่องจาก portal ไม่สามารถใช้ได้ในพื้นที่ส่วนนี้ของอวกาศ กองเรือนี้กำลังเข้าใกล้ไกอามากเกินไปพวกเขาปฏิเสธที่จะเปิดเผยตัวตนต่อแอสตาและยิงอาวุธไปที่กองกำลังแสงของกาแล็กติกแทนการต่อสู้อันสั้นได้เกิดขึ้นกองกำลังแห่งแสงใช้อาวุธที่ยิงเป็นเกลียว มันโจมตีเป้าหมายในเวลาไม่ถึงวินาทีและทำลายยานอวกาศจนหมดสิ้นไม่เหลืออะไรเลย เหมือนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนกองยานทั้งหมดของพวกเขาถูกกำจัดออกไปเนื่องจากพวกเขาปฏิเสธที่จะออกจากสนามรบ เหตุผลที่คุณเห็นมันในความเป็นจริงของคุณเพราะมิติที่ 5 และมิติที่ 3 บางครั้งก็ไหลออกมาเพราะแรงสั่นสะเทือนสูงสิ่งที่ปกติไม่เคยปรากฏในเมทริกก็ปรากฏขึ้นทันใด ความปรารถนาของฉันที่อยากให้มนุษย์รับรู้เจตนาของเราอย่างถูกต้องและดำเนินการเพื่อก้าวหน้าไปสู่ดินแดนที่สูงขึ้นโปรดรับความรักและการสนับสนุนอันสูงสุดของฉันขอบคุณทูตกองกำลังแห่งแสงแห่งกาแล็กซี่ ติดตามเสียงจากจักรวาล Mira ถ่ายทอดโดยเอเรนาเวลาสเกส ทูตกองกำลังแห่งแสงแห่งกาแล็กซี่